สวัสดีครับวันนี้ก็เจอช่างแมวแล้วครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็ค ซ่อมแอร์นะครับคอยล์ร้อนแอร์LG นะครับ LG เปิดฝารอแล้วนะครับ อาการนั้นก็เจ้าของเปิดได้เลยครับ เดี๋ยวถ่ายให้เห็นเลยมันตรงนี้นะครับ เปิดแล้วปิดเลยครับแป๊บเดียว
ช่างแมวถ่าย
ครับ
ผมมองไม่เห็นคอมเลยเนี่ย
เปิดนะครับ
1 2 3
ครับดังตุ๊บนะครับ
โอ้โห นี่ฮะเอาละ
ช็อตนะครับโอเคครับ
ได้เข้าไปในนั้นตัดเลย
ตัดแล้วครับตัดน่าจะตัดนะครับโอเค โอเค
ตัดไม่
โอเคครับ
ตัด
ตัดไม่เป็นไรครับก็ช็อตแล้วนะครับ
ดีแบบนี้ดีกว่า
ปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ
หยุดแล้วนะ
จริงเหรอ แม่เมื่อกี้มันแลบข้างบนด้วยนะ
มาดูก่อน ฮะ
ใช่
ก็เรื่องปกติครับ
มันกระแทกด้วย
เหรอ
เรื่องปกติอยู่แล้วครับ
มันลวนไปเบิดแล้ว
ขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ
อือฮึไอโฟน4แฉกนะครับ รื้อแผง เอาแผงนี่ออกกันนะครับ
ไม่เคยเห็น
เหมือนกับออนไลน์กับนิวตันประจูกันนะ
แสดงว่าแม่งช็อต
ช็อตเห็นนะครับ แกะมา ตัดสายนะครับใส่ไฟกัน มีทางเดียวฮะรื้ออย่างเดียวแล้วครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ จับสายนะครับ ใช้สี จำสายช่วยด้วยนะ ดึงออกหน่อยช่างเมย์ ดึงออกนะครับ ของคอมนะครับ ซ็อกเก็ตนะครับมีซ็อกเก็ต ของพัดลมนะครับ ห้อยลงไปมาคีบออกคีบ ดูของคอมนะครับ เห็นไหม
เห็น
ติดสนิมเยอะเลย คิดถึงโซนิกเลยนะครับ แจเบอร์8มั้งเนี่ย หมุนเบาๆออกแล้วนะครับนี่สนิมจับเยอะนะครับ จะรอดไหมในคอม นะครับ นี่ครับ นี่ครับสายหัวคอม
ไม่เลย
ขาดละลายนะครับ ขอมัลติมิเตอร์วัดหน่อยครับ สีแดงนะครับ ละลายนะครับ เช็คโอห์มดูก่อนนะครับ สัก คูณ1ก็ได้นะครับ10ก็ได้ ฐานอ่อน วัดว่ารั่วลงกาววะนะฮะลงตัว จับขาไหนก็ได้ครับขาที่ละลายนี่นะ ตอนนี้มันรั่วลงอยู่นะครับเดี๋ยว
ลงกาวเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวต้องทำความสะอาดดูก่อนนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่ ตอนนี้มันรั่วลงอยู่นะครับ มันจะมีคราบ spark ต่างๆอยู่ เอายางออกช่างเมคัตเตอร์นะ หรือไอ้นี่พอมีแปรงสีฟันเก่าๆไหมครับ ที่ไม่ใช้ครับขอนิดนึง ต้องทำความสะอาดดูก่อนนะมันจะมีคราบ ขี้เหล็กต่างๆนะครับบางทีอาจจะไม่ได้เสียลงกาวนะครับตอนนี้วัด มันลงอยู่นะครับ ลง กับทองแดงอยู่นะครับ ต้องทำความสะอาดตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหลงประเด็นนะครับ นี่จะสรุปว่าคอมเสียนะ เป็นช่วง
แปลงมาแล้วครับ
แปลงมา
เอายาได้ไหม
นะครับ
ยาสีฟัน
อ๋อ ไม่ถึงขนาดนั้น เดี๋ยวเขาจะโหดเกินไปไหม ขี้เหล็กสปาร์กต่างออกก่อนนะครับ จะหลงประเด็น ขอมิเตอร์อีกทีครับ ช่างเมย์ อ๋อช่างเมย์ไปอยู่ไกลจังวันนี้ กลัว
กลัว
เฮ้ย
ไฟแลบ
เห็นมีควันใช่ไหม
ดูอีกทีนะครับ วัดเทียบกับทองแดงนะครับดูว่ายังลงอยู่ไหมครับ โอเคครับตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วนะครับ
โอ้เจ๋งจริงเนี่ย
เอาขึ้นมา เอายังขึ้นอยู่นะครับเนี่ย
ขึ้นอยู่วะ
ยังขึ้นอยู่นะฮะ
มองไม่เห็น
ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่เดี๋ยว ลงตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย มีทางเดียวต้องถอดสายนะครับชัวร์ๆนะครับ ให้มันนะครับ โอ้คอมสัก น็อกเอาเซลล์แล้ว เงินนะครับออก เหลืองนะครับ โอเคถอดออกเลยนะครับ ออกเหลือเฉพาะตัวมันอย่างเดียวแล้วนะครับ กดให้ดีนะ ดูซีมันลงที่ขาดหล่นอยู่วะครับ จำสีช่วยเลยนะช่างโน
เนาะ ไม่จำเลยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรดูจาก
ไทย
กี่นาทีแล้วดูด้วย
เจ็ดแล้ว
ดูครับจะรอดไหมเนี่ย แต่มันเป็นคราบเยอะนะ เป็นเหล็กขี้เหล็กเยอะครับ สะสมไว้นาน สปาร์กไว้นาน ไขควงแบนหน่อยช่างเมย์ ไขควงนี่ก่อน ที่เคยเจอนะครับขี้เหล็กมันเนี่ยมันก็ลงกาว ลงกับตัวถังเครื่องนะครับ คอมหัวหลักคอมนี่แหละครับ
มันลงกาวลงแล้ว หัวลงคอมนะ
คอมรั่วลง
โอ้
ทีนะครับเดี๋ยววัดดูโอห์มก่อน วัดโอห์มดูสามขานี่ก่อนขึ้นไหมครับ ขึ้นอยู่นะครับ ขาลวดไม่ขาด ยังรั่วอยู่นะครับ ใส่จะป้องเท่งแล้วครับ เดี๋ยวลงเดี๋ยวไม่ลงยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนึงนะ ขอไอ้นี่ดีกว่าครับ ไอ้น้ำสไลด์ครับ
อะไร
สไลด์ล้างดีกว่าครับ
เก้า
หยุดไปก่อน เจอพลังขัดแล้วครับ เอาเลยนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ที่มัน spark หรือว่ามันเสียเองนะครับ เดี๋ยวจะหลงประเด็นครับ เผื่อยังจะพอมี นั่นได้นะครับคอมเพรสเซอร์ตัวหนึ่งลูกหนึ่งก็หลายตังค์นะครับ วันนี้แหละครับ ตาดีได้ตาลายเสียนะครับ <laughs> พอดีมัน spark ไง spark อยู่นาน ก็จะเย็นบ้างไม่เย็นบ้างอยู่วะพี่ตอนแรก
ตอนที่เปลี่ยน เย็นเลยนะ แล้วก็หยุดเลยมันไม่
เห็นไหม
นั่นมากติดบ้างไม่ติดบ้าง
น่าจะเย็นบ้างไม่เย็นบ้างอะครับตอนแรกๆคิดว่า ส่วนมากการนี้ ขอผ้าคีริ้วสักผืนครับ เสร็จแห้งครับ ตอนนั้นลงเคยลงนานๆแล้วมันหลุดครับชอบเน็ตชอบหลุด
เออโหลดรูปอัปโหลดอะไรไม่รู้ นานมาก
พักหลังนี่เลยเปลี่ยน ก็ เช็ดให้แห้งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับพอดี spark ไว้นานนะครับ ดูว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะครับ โอเค ไปวัดดูอีกทีนะครับ วัดหัวคอม ดูสิยังรั่วอยู่ไหม โอเคครับ ก็ยังรั่วนะครับ โอเค คอมป๊อกเอาน็อกเอาท์เซลล์นะครับ คอมเสีย
ถึงขั้วไปช็อตกับตัว
ใช่ครับมันช็อตลงตัว เครื่อง คอมเจ๊งครับ ต้องเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่ มัน spark จนรั่ว นึกว่ายังจะรอด นี่กี่ BTU ตัวมือเขาบอกว่า22รุ่นอะไรนะ รุ่น S13LCN นะครับ อันนี้ช่างเขาเปลี่ยนหน้ากากไปแล้วนะอีกนู่นถ่ายข้างบนนู้น ครับมาพอจบแนวทางการตรวจเช็คนะครับ ก็สรุปว่าคอมเพรสเซอร์เสียครับ จากการ spark ของหัวคอมละลายนะครับ ก็เลยทำให้คอมเพรสเซอร์ น็อกเอาท์เซลล์ ช็อตรอบ ชนกันลงกาวนะครับ ลงตัว ทองแดงนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ในการตรวจเช็คของประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการตรวจเช็คนะครับครับ สวัสดีครับผม